楽しい日本語。
皆さんสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ เราจะมาเรียนสำนวนภาษาญี่ปุ่นที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน เป็นหมวดของคำขานรับค่ะ ซึ่งสำนวนหรือวลีเหล่านี้นะคะ จะเป็นวลีติดปาก ซึ่งเราสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้เพื่อให้ภาษาญี่ปุ่นของเรามีความเป็นธรรมชาติและมีประสิทธิภาพในการสื่อสารมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำขานรับที่พี่เอามาฝากวันนี้มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย สำนวนแรกนะคะก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่หรอกมิได้
いえいえ。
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 สำหรับคำนี้นะคะเป็นภาษาพูดมากกว่าอีเอแสดงความถ่อมตนเมื่อได้รับคำชม ใช้ตอบรับคำขอบคุณแล้วก็ปฏิเสธได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ สมมติว่ามีใครมาชมเรานะ เอ้ยคุณเก่งมากเลย หรือภาษาญี่ปุ่นคุณเก่งมากเลย เราก็อาจจะปฏิเสธด้วยความถ่อมตนค่ะ ไม่หรอกยังไม่เก่งหรอกครับ
いえいえ、まだまだです。いえいえ、まだまだです。
เรามาดูสำนวนถัดมาเลยค่ะ อ่า คำนี้นะคะ อืม เออ
うーん。
うーん。うーん。
ใช้พูดเมื่อไม่สามารถตอบให้ชัดเจนได้ กำลังคิดอยู่หรือรู้สึกไม่มั่นใจ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ สมมุติใครเอาอะไรมาให้เราชิมใช่ไหมคะ เขาถามว่าโดโออิชิเป็นไงบ้าง อร่อยไหม อ่า ระหว่างที่เราชิมเราก็คิดอยู่ใช่ไหมคะ อืม หวานไปหน่อยหรือเปล่านะ
どう？おいしい？
うーん、ちょっと甘すぎるかな。
どう？おいしい？
うーん、ちょっと甘すぎるかな。
เรามาดูความหมายกันนิดนึงเนาะ ชอตโตะนะคะ ก็คือนิดหน่อยนะคะ หรือนิดนึง อาไม่ก็คือหวานแล้วตัดอีออกค่ะ แล้วเติมสุกิรุซึ่งมีความหมายว่าเกินไปมากเกินไปนั่นเองเนาะ อาไม่สุกิรุก็คือหวานไปหน่อย แล้วก็ต่อด้วยค่ะนะหรือเปล่านะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดมานะ อ่า อันนี้พี่เคยทำคลิปสั้นไปแล้วนะคะ หลายๆคนก็น่าจะได้เรียนรู้ไปแล้วเนาะ แต่ก็เอามาทบทวนให้กันอีกครั้งหนึ่ง ล้อเล่นหน้าจริงดิ
嘘。
嘘。嘘。
ใช้เมื่อไม่เชื่อ ไม่อยากจะเชื่อ หรือคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น ใช้บอกว่าสิ่งที่เราพูดเป็นเรื่องล้อเล่น เรามาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะคะ อ่า สมมุติมีสถานการณ์หนึ่งนะคะ เพื่อนมาบอกกับเราแล้วเราเฮ้ย มันใช่เรื่องจริงหรอ นะคะ จริงหรอ พูดเล่นใช่ปะ
嘘。冗談でしょ？
嘘、冗談でしょ？
คำว่าโจดันนะคะก็คือล้อเล่นนะคะเราก็เติมเดโชข้างหลังไปนะคะก็คือพูดเล่นใช่ปะนั่นเองนะคะโอเคเนาะลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันดูมาดูตัวถัดมาค่ะฮะหืมจริงดิ
ええ。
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 สำหรับคำนี้นะคะเป็นคำพูดแสดงความไม่เห็นด้วยเนื่องจากไม่พอใจหรือมีความสงสัยค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะอ่าอันนี้ในสถานการณ์เนาะเพื่อนบอกว่าเอ๊ะเดินไปกันเถอะแต่ระยะทางมันไกลมากอีกคนก็บอกว่าฮะค่อนข้างไกลเลยนะ
ええ、結構遠いよ。ええ、結構遠いよ。
คำว่าเคโคนะคะแปลว่าค่อนข้างเนาะโทโอยก็คือไกลนะคะแล้วก็ตามด้วยโยนะคะก็คือเออเราต้องการจะบอกว่าเออมันไกลนะเราจะเดินไปไหวเหรออาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับเพื่อนนะคะอีกหนึ่งสถานการณ์ค่ะสมมุติว่าเอ่อมีใครมาบอกว่าเออเนี่ยคนเนี้ยใจดีนะซึ่งเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับเขาก็ได้เนาะเฮ้ยใช่เหรอเหรอไม่มั้ง
ええ、そうかな。ええ、そうかな。
โอเคเนาะน่าจะเข้าใจกันแล้วมาดูตัวถัดมาเลยงั้นเหรอเหรอจริงดิ
そう？
そう。
そう？
คำพูดนี้นะคะเป็นคำพูดแสดงความรู้สึกสงสัยเล็กน้อยในสิ่งที่คู่สนทนาพูดเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะอ่ะอันนี้เพื่อนบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเราต้องรีบไปแล้วล่ะเดี๋ยวใกล้ถึงเวลาที่รถบัสจะออกแล้วเนาะเราก็เหรอยังมีเวลาอีกไม่ใช่เหรอ
そう？まだ大丈夫じゃない？そう？まだ大丈夫じゃない？
มาดูความหมายกันนิดนึงเนาะคำว่าโซก็คือหรอนั่นเองเนาะมาดาไทจูบุจะไนนะคะก็คือยังมีเวลาอีกไม่ใช่หรอก็คือยังไม่เป็นไรไม่ใช่หรอนั่นเองเนาะโอเคนะสำหรับรูปประโยคนี้มาดูตัวถัดมาใช่ใช่อย่างนั้นแหละใช่เลย
そうそう。
そうそう。そうそう。
สำหรับคำนี้นะคะใช้แสดงความคล้อยตามหรือเห็นด้วยกับสิ่งที่คู่สนทนาพูดแล้วก็ใช้บอกให้อีกฝ่ายทำการกระทำนั้นๆต่อไปค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเนาะอ่ะอันนี้ก็คือแบบว่าอาจจะมีการพูดคุยกันแล้วก็เห็นด้วยกับความคิดของคู่สนทนาเราอ่ะใช่ๆเห็นด้วยเลยคิดแบบนั้นจริงๆคิดเหมือนกัน
そうそう。本当にそう思う。
そうそう。本当にそう思う。
เรามาดูความหมายกันนิดนึงเนาะโซโซก็คือใช่ๆนะคะ เห็นด้วยเลยเนาะฮอนโตนินะคะฮอนโตก็คือจริงๆนะคะโซก็คือแบบนั้นที่เราคิดไปที่เพื่อนพูดไปนั่นเองเนาะโอโมอุก็คือคิดนั้นนะคะโซโอโมอุก็คือคิดแบบนั้นจริงๆคิดด้วยเหมือนกันนั่นเองค่ะอ่ะ มาดูตัวถัดมาค่ะ ใช่เลยเนาะจริงด้วยเนาะ
そうですね。
そうですね。そうですね。
สำหรับสำนวนนี้นะคะจะใช้ผู้แสดงความเห็นคล้อยตามหรือมีความรู้สึกร่วมตัวนี้ข้างหลังนะจะพูดโทนเสียงเรียบๆไม่ลากเสียงยาวค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะอ่ะสมมติเรามีการสนทนากับเพื่อนนะคะเพื่อนบอกว่าวันนี้อากาศเย็นสบายจังอ่ะเราก็บอกว่าจริงด้วยเนาะฤดูใบไม้ร่วงแล้วสินะ
そうですね。もう秋ですね。そうですね。もう秋ですね。
มาดูความหมายกันนิดนึงเนาะก็โม่นะคะโม่ก็คือแล้วนะคะอาคิก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะแล้วก็ต่อด้วยเดสเนนะคะคือฤดูใบไม้ร่วงแล้วสินะนั่นเองนะยังไงลองเอาไปใช้กันดูค่ะมาดูอีกหนึ่งความหมายของโซเดสเนนะคะก็คือเอออืม
そうですね。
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 สำหรับฮาโซเดสเนตัวนี้นะคะใช้พูดเมื่อกำลังใช้ความคิดหาคำตอบไม่สามารถตอบคำถามได้ทันทีค่ะตัวเนข้างหลังนะคะจะพูดลากเสียงยาวค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนิดนึงเนาะสมมติว่าเราเดินทางนะคะไปที่หนึ่งแล้วเราอยากจะรู้ค่ารถโดยประมาณนะคะเราก็ถามคนขับรถไปใช่ไหมคะว่าราคาเท่าไหร่คนขับรถอาจจะแบบคิดอยู่นะคะแล้วก็ตอบมาอืมทั่วไปก็ประมาณ หนึ่งหมื่น เยนครับ
そうですね。だいたいいちまん円くらいです。そうですね。だいたいいちまん円くらいです。
มาดูความหมายกันนิดนึงนะคะโซเดสเน่นะคะก็คือเออเหมือนกำลังคิดอยู่นะคะไดไตก็คือทั่วไปอิจิมังเองนะคะก็คือ หนึ่งหมื่น เยนคุไดก็คือประมาณนะคะแล้วก็ลงท้ายด้วยเดสนะคะเป็นรูปสุภาพนั่นเองเนาะพอเห็นภาพหรือสถานการณ์ที่เอาไปใช้กันอยู่นะคะอ่ะถัดมาค่ะอ่ะตัวนี้นะอย่างนี้นี่เองงั้นหรอ
そうなんだ。
そうなんだ。
ふーん、そうなんだ。
เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะสมมติว่าเราได้ยินข่าวมาว่าอ่ะคุณโมริเนี่ยจะไปอเมริกาเดือนหน้านะเราก็บอกหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย
そうなんだ。知らなかった。
そうなんだ。知らなかった。
โซนันดะนะคะก็คือหรอนั่นเองชิรนากะตะนะคะก็คือไม่เห็นรู้เรื่องเลยเนาะก็มาจากชิริมัสนะคะแล้วก็ผันเป็นรูปไนเคก็เป็นชิราไนแล้วทำเป็นรูปอดีตเป็นชิรนากะตะค่ะมาดูสำนวนถัดมานะคะตามนั้นเลยถูกต้องคุณพูดถูก
その通りです。
その通りです。その通りですね。
สำนวนนี้นะคะใช้พูดแสดงว่าเราเห็นด้วยกับความเห็นของคู่สนทนาค่ะมาดูตัวอย่างประโยคกันนิดนึงแล้วกันเนาะอ่าอันนี้สมมุติว่านักเรียนบอกว่าคุณครูครับข้อนี้ตอบแบบนี้ใช่ไหมครับคุณครูก็บอกว่าถูกต้องค่ะเข้าใจดีแล้วสินะคะ
その通りです。よくわかりましたね。その通りです。よくわかりましたね。
มาดูความหมายกันนิดนึงเนาะ โซโนโทรินะคะก็คือถูกต้องค่ะนั่นเองโยคุก็คือดีนะคะวาการิมาชิตะนะคือเข้าใจแล้วนะคะโยคุวาการิมาชิตะเนะก็คือเข้าใจดีแล้วสินะคะนั่นเองค่ะโอเคเรามาดูสำนวนถัดมาเลยสำนวนนี้เราเคยเรียนในคลิปสั้นหนึ่งนาทีแล้วนะอันนี้เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือสำนวนที่มีความหมายว่าบอกแล้วไงใช่ไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
でしょう？
でしょう？でしょう？
สำนวนนี้ใช้พูดกระตุ้นให้อีกฝ่ายยืนยันความเห็นหรือความถูกต้องของสิ่งที่พูดค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนิดนึงเนาะสมมติว่าเราสนทนากับผู้สนทนาเราเนาะแล้วเราก็บอกเขาไปแล้วแต่ว่าเขาอาจจะไม่ทำตามใช่ไหมคะแล้วก็เกิดผลลัพธ์ตามที่เราบอกเลยใช่ไหมล่ะบอกแล้ว
でしょう？だから言ったのに。でしょう？だから言ったのに。
อิตะนะคะก็คือเหมือนบอกไปแล้วพูดไปแล้วเนาะอ่าโนนิก็คือทั้งทั้งที่คือทั้งทั้งที่บอกไปแล้วนั่นเองนะคะก็ใครอยากจะดูตัวอย่างบทสนทนาเพิ่มเติมก็ไปดูที่คลิปสั้นหนึ่งนาทีได้นะคะอ่ะถัดมาค่ะอ๋ออย่างนี้นี่เองมีหน้าล่ะเข้าใจแล้ว
なるほど。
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 สำนวนนี้นะคะใช้พูดแสดงว่าเข้าใจพอใจหรือเห็นพ้องกับความคิดเห็นของคู่สนทนาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะอ่าสมมุติว่าเราคุยกันเนาะตอนแรกก็เราไม่รู้มาก่อนเลยแต่พอคุยกันเขาบอกเรามาเราก็บอกเหรอไม่รู้มาก่อนเลย
なるほど。知りませんでした。
なるほど。知りませんでした。
ก็เอามาใช้ในสถานการณ์แบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสำนวนถัดมาเลยนะคะ หรอ ว้าว
へえ。へえ。へえ。
へえ。
คำนี้นะใช้พูดแสดงว่าสนใจในสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังพูดถึง เช่น ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือรู้สึกประทับใจในบางสิ่งเป็นต้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันหน่อยนะอ่าสมมุติว่ามีใครเอาข้อเสนอดีๆมาให้เรา เราก็บอกว่าหรอ ดีจังเลย
へえ、いいですね。へえ、いいですね。
หรือใครเอาอะไรมาให้เราลองชิม หรือเอาอาหารมาให้เราเนาะ เราก็บอกว้าว น่ากินจัง
へえ、おいしそう。へえ、おいしそう。
โอเคนะ สำหรับสองประโยคนี้ยังไงลองเอาไปลองใช้กันดูนะ ภาษาเราจะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสำนวนถัดมาเลย นี่ไง นั่นไง ดูสิ
ほら。ほら。
ほら。
คำนี้นะคะใช้พูดดึงความสนใจชี้ชวนคู่สนทนา เช่นพูดคุยกับคนที่ทำผิดพลาด เป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่บอกไปก่อนหน้านี้นั้นถูกต้องใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะชี้ชวนให้ดูอย่างอื่นก็ได้ แล้วก็คำนี้นะ จะไม่ใช้พูดกับผู้อาวุโสกว่า เพราะจะกลายเป็นเสียมารยาท เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะ อ่า เราเดินไปกับเพื่อนแล้วปรากฏว่าเราเห็นซากุระบาน เราต้องการชี้ชวนให้เพื่อนดูใช่ไหมคะ นี่ดูสิตรงโน้นซากุระบาน
ほら見て、あそこ、桜が咲いてるよ。ほら見て、あそこ、桜が咲いてるよ。
มาดูคำแปลกันนิดนึงนะคะ โฮรา นี่นี่นั่นเองเนาะ มิเตะ ดูสิ อาโซโค ตรงโน้น ซากุระนะคะ ก็คือซากุระแล้วตามด้วยคำช่วยกะ ไซเตอิรุนะคะ ก็คือกำลังบานอยู่นั่นเองนะคะ ไซเตอิรุโย ก็คือเหมือนบอกให้เพื่อนดูนะคะ นั่นไง นั่นไง ซากุระบานอยู่นั่นเองค่ะ อันนี้เข้าใจความหมายกันนะ มาดูสำนวนสุดท้ายที่เอามาฝากกันก็คืออีกครั้งได้ไหม
もう一度いいですか？もう一度いいですか？
もう一度いいですか？
ประโยคนี้ใช้ขอให้อีกฝ่ายพูดซ้ำอีกครั้ง เนื่องจากพูดเร็วเกินไปหรือฟังยาก เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะ สมมุติว่าเราเรียนอยู่นะคะ แล้วเราก็บอกว่าอาจารย์คะ ขอตรงนี้อีกทีได้ไหมคะ
先生、今のところもう一度いいですか？
先生、今のところもう一度いいですか？
เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันค่ะ เซนเซก็คืออาจารย์หรือคุณครูนั่นเองนะ อิมาโนโทโคโรนะคะ ก็คือตรงจุดนี้ตรง point นี้นะคะ ก็อยากจะให้อาจารย์อธิบายครั้งนั่นเองนะคะ โมอิจิโดะอีเดสกะนั่นเอง อันนี้เห็นไหมคะ เอามาใช้ได้ไม่ยากเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนแล้วกับรูปประโยคภาษาญี่ปุ่นที่ใช้บ่อย เมื่อเอามาใช้ร่วมกับประโยคอื่นๆนะคะ ก็จะทำให้ภาษาเรามีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น ยังไงลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันดู สำหรับวันนี้ช่องภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ありがとうございます。